ครับก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม Anime Champions Simulator นะ มาอยู่กันในอัปเดตที่ 7 นะครับ เป็นอัปเดตของ Map Titan นะครับ ก็คลิปออกช้าหน่อยนะครับ เพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไปต่างจังหวัดมานะ ก็เลยยังไม่มีเวลาอัดคลิปนะครับ ตอนนี้ก็มีเวลาอัดแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาดูอัปเดตไปพร้อมกันเลยนะครับ ว่ามีอะไรเข้ามาบ้างนะ ส่วนบางคนน่าจะเล่นกันไปแล้วนะครับ อันนี้ผมมาทำคลิปช้ากว่าคนอื่นเขาเลยนะ มาเริ่มอ่านอัปเดตกันเลยดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของอัปเดตที่ 7 นะ ก็จะมีใน map ของ War City มานะครับ เขาบอกว่าจะมี 3 quest ใหม่นะครับ แล้วก็มี Ascension 3 นะครับ ก็เป็นตู้ทำไอ Ascension นะครับ ขั้น 3 นะ โอเค แล้วก็ map จะใหญ่มากนะครับ แล้วก็เลเวลตันเนี่ยจะอยู่ที่ 130 แล้วนะครับตอนนี้ แล้วก็ raid ใหม่นะครับ เป็น raid ของด่านไททันนะ ก็จะมาเลยนะครับ ไม่ต้องรอสัปดาห์หน้านะ แล้วก็มีอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไรไอ้ New Star Devourer Challenge เนี่ย เขาบอกว่ามันจะอยู่ ใกล้ๆกับ Champion City ซึ่งคืออันนี้นะ เดี๋ยวผมขอลองเดินหาใน map นี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค อยู่ตรงหน้าหอคอยนะครับ ก็เดี๋ยวค่อยเข้าไปทีหลังนะครับ เดี๋ยวอ่านอัปเดตให้หมดก่อนแล้วกันนะ โอเค เขาบอกว่าจะลงได้ 2 ครั้งต่อวัน ถ้าผมแปลไม่ผิดน่าจะเป็น 2 ครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็รางวัลที่ได้รับเนี่ยมันจะได้จาก damage ที่เราทำไปนะครับ ยิ่งเราทำ damage มากเนี่ย ก็จะได้รางวัลที่มากขึ้นนะครับ อันสุดท้ายเขาบอกว่าให้เรามั่นใจไว้นะว่าเราจะหลบการโจมตีของมันได้เนี่ย นะ อันนี้เป็นการบอกเฉยๆนะครับ มาดูในส่วนของ Ascension 3 กันดีกว่านะ เขาบอกว่าในส่วน Ascension 3 เนี่ยมันจะได้ ช่องใส่ skin เพิ่มมาอีก 1 ช่องนะ แล้วก็มีโอกาสที่จะสุ่ม Talent เมื่อครบ100 ครั้งนะครับ อันนี้ก็ไม่ชัวร์นะครับว่าโอกาสมันคืออะไรนะ แต่สุ่มครบ100 ครั้งแล้วจะมีโอกาสที่จะได้อะไรสักอย่างมานะครับ ต่อมานะครับ เขาบอกว่าไอ้เจ้าตู้ Ascension 3 เนี่ยสามารถเจอได้ที่ด่าน War City นะ ก็คือด่านของไททันที่มาล่าสุดนะครับ นะส่วนการทำ Ascension 3 เนี่ยมันต้องใช้ของที่ได้รับจาก Devourer Challenge นะ ก็คือในส่วนของเจ้าตัวนี้นะครับ แล้วก็หัวข้อถัดมานะครับ เป็นในส่วนของ Halloween Event นะ เขาบอกว่ามันจะหมดนะครับในสัปดาห์นี้คือสัปดาห์สุดท้ายนะ แล้วก็มี quest ใหม่เพิ่มเข้ามานะครับ เป็น quest สุดท้ายนะ ที่เพิ่มเข้ามา ตรงนี้นะครับ เป็นนารูโตะร่างสัตว์หางนะ ที่ยังแปลงร่างไม่สมบูรณ์นะครับ โอเค ก็ให้เราสู้กับ Star Devourer 5 รอบนะครับ ลง Raid 15 เปิด orb ไปอีก 15,000 นะ แล้วก็จัดการศัตรูตัวอะไรก็ได้นะครับ 3,000 ตัวนะ ของที่ได้รับเนี่ยมันก็น่าจะเป็นในส่วนของที่เปิด Cosmic ของฮาโลวีนนะครับ โอเค มาดูในส่วนต่อไปกัน ส่วน hover อันใหม่เนี่ยผมก็ยังไม่มั่นใจนะครับว่ามันคืออะไร อาจจะเป็นอันเดียวกับไอ้เจ้าบอร์ด hover นี้หรือเปล่า แต่อาจจะเพิ่มเข้ามาใหม่นะ อันนี้ไม่ชัวร์นะครับ ขอข้ามไปก่อนแล้วกันนะ มาในส่วนถัดมานะครับ จะเป็นในส่วนของการปรับ balance นะ โอเค เขาบอกว่าจะเพิ่มการเก็บเหรียญเนี่ยได้สูงสุดถึง 15,000 เหรียญนะครับ แล้วก็ raid cooldown เนี่ยลดลง 3 นาทีนะ แล้วก็ buff Godly นะครับ จะทำ damage 1.3 นะ คูณ 1.3 นะครับ แล้วก็ Impossible Raid เนี่ยมันจะเพิ่มความยากขึ้นนะครับ 20% นะ ถ้าผมแปลไม่ผิดนะ แล้วก็กล่องของ raid เนี่ยมันจะ drop 2 skin นะครับ ต่อ 1 กล่องนะ แล้วก็อันนี้เขาเข้าวงเล็บไว้ด้วยนะครับ ว่าไอ้กล่องสีม่วงนะ Daily Chest น่าจะเป็นกล่องที่ใช้กุญแจเปิดนะครับ 10 กล่องนะ ต่อวัน ส่วนอันต่อมานะครับ ไอการ Ascension 2 เนี่ย มันก็ต้องใช้ Ascension 2 Off นะ ซึ่ง drop จากไอเจ้าตรงนี้เหมือนเดิมเลย Star Devourer Challenge นะ โอเค ต่อมาก็เป็นการปรับ Optimize นะครับทำให้เกมลื่นขึ้นนะ แล้วก็แก้บั๊กนะครับ แล้วก็อันนี้เป็น patch เสริมนะครับ ที่เข้ามาหลังจากมีอัปเดตนี้นะ ก็เป็นในส่วนของแก้บั๊กนะซะส่วนใหญ่นะครับ มีอันเนี้ยเนี่ย 7.0.5 เนี่ยที่เพิ่มมาเยอะนะ Land of Giant น่าจะเป็น raid นะครับ เขาบอกว่า questline ของ raid เนี่ยมันจะทำให้ศัตรูเดินกระจายขึ้นเหรอ อันนี้ไม่ชัวร์นะ อันนี้ไม่ชัวร์ ข้ามไปก่อนเลยแล้วกัน แล้วก็เขาบอกว่าจะเพิ่มไอ้เจ้าตัวกัปตันเนี่ย น่าจะเป็นตัว Cosmic ใหม่นะครับ ลงในที่สุ่ม Halloween Cosmic นะ แล้วก็เพิ่ม Quality of Life นะครับ เป็นคุณภาพชีวิตนะ ที่ดีขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องทั่วไปนะ เกี่ยวกับไอ้เจ้าตัว Star Devourer นะครับ อันใหม่นะ แล้วก็ปรับ balance นะครับ แล้วก็แก้บั๊กนะ โอเค อันล่างๆนี้ก็แก้บั๊กหมดเลย ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับอัปเดตที่ 7 นะ เดี๋ยวเราไปดูเจ้าอันนี้กันเลยดีกว่า นี่ลงได้ 2 ครั้งต่อวันจริงๆด้วยนะ เดี๋ยวลองลงสักครั้งหนึ่งก่อนแล้วกันนะ หน้าตาก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีเวลาจำกัดด้วยนะ น่าจะประมาณ 3 นาทีนะครับ ต่อการลง1 raid นะ โอเค ก็ทำ damage ให้ได้มากที่สุดนะครับในการลงนะ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ หลบ skill แล้วก็ตีไปเรื่อยๆนะ โอเค ประมาณนี้เลย เดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่ตีเสร็จเลยก็ได้นะ มันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลย ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าจะได้รับของอะไรบ้างนะ ตอนนี้ทำ damage ได้อยู่ที่ 2.1 ทีนะครับ โอเค ถ้าจะมีกล่อง drop มานะ เปิดกันเลย ก็จะได้ของมาประมาณนึงนะ นี่นะครับ มี Advanced Ascension Card นะ อันนี้เป็นระดับ Cosmic นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นที่ทำ Ascension 3 นะ อันนี้น่าจะเป็นของ Ascention 2 นะครับ แล้วก็มี Devourer Crystal นะ แล้วก็ได้เหรียญ Talent Token นะครับ ถือว่าคุ้มค่านะครับกับการลง ก็เดี๋ยวไปลุย map ใหม่กันเลยดีกว่านะครับ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะ มี 3 quest ใหม่เข้ามานะครับ ก็ map เนี่ยผมเปิดไปแล้วนะ แต่ยังไม่ได้เข้าไปเล่นนะครับผม โอเค มาถึงก็จะมีเออร์วินนะครับ ให้รับ quest บนนี้นะ ให้ไปจัดการเจ้าพวกไททันนะครับ มาถึงปุ๊บ map ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ ยืนบนกำแพงนะครับ แล้วก็โดดลงไปเลย ปั๊บ แล้วก็จะมีที่สุ่มตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาเคลียร์พวกไททันกันก่อนดีกว่านะ โอ้ มีหินให้ตีด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาไล่ทำ quest นี้กันให้เสร็จก่อนดีกว่านะ ก็ระหว่างนี้นะครับ ไปเดินดู map คร่าวๆก่อนดีกว่านะ เป็น map ในส่วนของตัวกำแพงเมืองนะครับ อยู่ข้างในกำแพงนะ ซึ่งทางต่อไปเนี่ยที่ไปได้เนี่ยมันยังล็อกอยู่นะครับ ก็เราต้องทำ quest ให้ผ่านนะ ถึงจะปลดล็อก ก็ไล่ตีไปเรื่อยนะครับ map คร่าวๆของตรงนี้ก็จะประมาณนี้เลยนะ เดี๋ยวไปดูตอนที่ตีพวกนี้เสร็จเลยดีกว่านะ จะได้ไม่เสียเวลานะครับ โอเคครับ ตอนนี้เสร็จ quest เป็นที่เรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวส่ง quest เลยนะครับ ต่อไปเขาบอกว่าให้หา hunter นะครับ ใน ออฟนะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยผมเห็นทางนี้นะครับ เป็นลิฟต์ขึ้นมาข้างบนนะ ก็ไม่รู้ว่าขึ้นมาทำไมเหมือนกันนะ โอเค แต่เราสามารถขึ้นมาข้างบนได้นะครับ โดยเข้าไอ้เจ้าลิฟต์ตรงนี้นะ ลองตีหินสิ โอเค หินแตกแล้วยังไงต่อ อาจจะต้องรับ quest ก่อนก็ได้นะ แต่ผมตีแตกไปแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาหา hunter กันดีกว่านะครับ เดี๋ยวมาเปิดหาจนกว่าจะได้นะครับ เดี๋ยวตัดภาพไปเลยแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็เปิดได้แล้วนะ ก็เดี๋ยวมาส่ง quest กันเลยนะครับ โอเค ต่อไปก็เป็น quest ให้ทำลายหินนะ ซึ่งก็ทำลายไปแล้วนะ ส่งกันเลย โอเค ต่อไปก็ กำจัดไททันนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะมีหินมาตันไว้นะ มันไม่มีหลอดเลือดหรอเนี่ย อ๋อ ถ้าเราขึ้นบนนี้ล่ะ โอเค ขึ้นมาแล้วก็ลงได้เลยนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ แมปก็คล้ายๆกับฝั่งนู้นอยู่นะ โอเค แต่ฝั่งนี้จะเป็น ในส่วนของนอกกำแพงนะครับ มีไททัน กี่ร้อยเมตรนะ ก็ระหว่างนี้เดี๋ยวขอทำ quest ให้เสร็จก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันตอนทำ quest เสร็จดีกว่านะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำ quest เสร็จเรียบร้อยนะ ก็เดี๋ยวส่งเลยนะครับ โอเค อันสุดท้ายน่าจะให้ไปตีไททันไอตัว100 เมตรนะ เลือดก็อยู่ที่ 10 ทีนะครับ ใช้เวลาตีสักพักเลยนะ ตัวรับ quest อื่นนี่ผมยังไม่เห็นนะครับ มีตัวรับ quest แค่ตัวเดียวหรือเปล่านะ แต่ quest ก็มีให้ทำ3 quest นะ เดี๋ยวค่อยเดินไปหาดูนะครับ ว่ามีตัวอื่นให้รับไหม เดี๋ยวตอนนี้มาตีไททันให้เสร็จก่อนดีกว่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะตายแล้วนะ โอเค เรียบร้อยนะครับ ส่ง quest เสร็จแล้วนะ โอเค งั้นต่อมาเดี๋ยวเราไปพาไปดูตัวของด่านนี้กันนะครับ ซึ่งตัวทั้งหมดก็จะประมาณนี้เลยนะ โอเค เดี๋ยวไปดู skill ของแต่ละตัวกันดีกว่านะครับ โอเค เริ่มจากอันนี้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้ก็ถือเป็นปืนหรือเปล่า skill ก็เป็นการยิงปืนนะครับ โอเค อันนี้เป็นการเอาดาบฟันแล้วก็ใช้เครื่องเคลื่อนย้ายสามมิตินะ ดูที่ตัวถัดมานะครับ โอเค skill คล้ายๆแบบเดียวกับตัวที่แล้วนะ อันนี้ไม่ได้ถืออาวุธนะครับ โอเค เป็นการยิง flare เรียกพวกพ้องมาใส่นะ ต่อมามิคาสะนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวระดับ legend แล้วนะ โอเค skill ดูมีความอลังการขึ้นมานิดนึงนะ เวลาฟันแล้วมีเอฟเฟกต์เลือดออกมาด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว Medical นะครับสำหรับด่านนี้นะ เป็นเอเลนนะครับ ถ้าใช้ skill นี่จะแปลงร่างไหม มาดูกันนะ โอเค แปลงร่างจริงด้วยนะครับ แล้วก็จับศัตรูทุ่มแล้วก็เหยียบซ้ำนะ นี่ นี่ มันเท่นะ แต่ว่าตัวศัตรูจะมีอาการ bug ๆนิดหนึ่งนะครับ โอเค ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับตัวของด่านไททันนะ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูกันที่ raid ใหม่ดีกว่านะ มา เดี๋ยวไปดูกันเลย โอเค ก็จะใช้ map เดิมนะครับ โอ้ เสียงเพลงดังไปนิดนึงไหม ไม่รู้ว่าตอนอัดออกมาเนี่ย เสียง background พื้นหลังมันจะดังไหมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปลุย raid กันดีกว่านะ อันนี้ไปยังไงเนี่ย หรือว่าผมยังตีไม่ครบ map มันใหญ่นะครับ นี่ มันมีตัวมาแอบตามซอกตามซอยนะ อ๋อ ก็คือเหมือนให้เราเดินหาไททันให้ครบนะครับ แล้วก็น่าจะไม่ต้องไปไหนแหละ น่าจะอยู่แค่ในด่านนี้นะครับ มันก็ดีนะ ถ้าไม่ต้องเดินไปไหนอะ แต่ว่ารู้สึกว่าด่านมันจะใหญ่นะ คือจะเสียเวลาในการตามหาพวกไททันนะครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรอบ2นะ ไททันก็มาเพิ่มนะครับ หน้าที่เราก็เดินวนกำจัดไปเรื่อยนะ ก็ถือว่าเป็นการลง Raid ที่แปลกใหม่ดีเหมือนกันนะ โอเค น้ำลงได้ไหม โอเค ไม่ได้นะ โอเค ต่อไปเป็นมินิบอสใช่ไหม ใช่เลย เป็นไททันเกาะนะครับ โอเค เขาบอกว่ามีกล่องที่สปาวมานะ น่าเป็นกล่องทองที่ไว้เป็นกล่องเสริมนะครับ ซึ่งก็ต้องเดินหานะว่ามันอยู่ไหนนะ อ๋อ นู่นนะครับ อยู่ในบ้านนะนะ โอเค เราก็แวะเข้ามาเปิดก่อนดีกว่า ต่อไปก็ไปกำจัดไททันเหมือนเดิมนะ ตรงนี้มีทางลงด้วยเหรอ อ๋อ ลงมาไม่มีอะไรนะครับ แล้วก็เดินบนไล่เคลียร์ไปนะ มันก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนะครับ เพราะว่ากว่าเราจะวนไปตีพวกไททันหมดนะ ใช้เวลานานอยู่นะ ก็ New Game Mode ที่เขาว่าก็น่าจะเป็นส่วนแบบนี้หรือเปล่า หรือว่าเป็นไอ้ส่วนประตูวาร์ปที่เข้าไปตีบอสช่วงต้นคลิปที่พาไปดูนะครับ โอเค บอสก็เป็นไททันไอ้100 เมตรนะ โอ้ ระดับมีเดียมเลือด 3.17 ทีเลยนะ ใช้เวลาตีพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวตัดไปตอนตีเสร็จเลยดีกว่า จะได้ไม่เสียเวลากันนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ตีเสร็จแล้วนะ ก็รับ กล่องกันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค ก็ได้เกลืออีกแล้วนะ แต่เดี๋ยวผมขอไปดู ตรงด่านนี้ก่อนนะครับ เห็นว่าในเลนเนี่ยมันมีทางหลบตรงนู้นนะ โอเค ในด่านปกติมันปิดนะครับ อ๋อ นี่ แล้วก็มี quest นะ อยู่ตรงนี้นะ แสดงว่าต้องเหลือตัวทำ quest อีกตัวนะครับ โอเค quest เราให้ไปเก็บ กุญแจปริศนานะ Mysterious Key นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอ บินวนหาก่อนแล้วกันนะ คงต้องใช้เวลาพักหนึ่งเลยนะในการหาเนี่ย โอ้ มาบ้านนู้นเข้าได้ไหม ไม่ได้หรือเปล่า อ๋อได้นะ โอเค งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปหาก่อนนะครับ โอเคครับ หลังจากที่บินวนหาประมาณ 10 กว่านาทีนะ ก็เจอแล้วนะครับ เป็นกล่องอย่างนี้นะ โอ้ มันซ่อนอยู่ตามบ้านนะครับ ที่มีประตูเข้านะ ซึ่งไอ้ตรงนี้เนี่ย ถ้าเราจะมานะ เดี๋ยวผมไปเริ่มตั้งแต่ตอนแรกให้ดูเลยดีกว่า ก็คือเราต้องทำ quest ของเออร์วินบนนี้ให้เสร็จก่อนนะ ตอนแรก พอทำเสร็จเนี่ย เราก็ให้เราตรงมาเลยนะครับ แล้วก็ขึ้นไอตัวกระเช้านี้ไปนะ มันต้องข้ามไปอีกฝั่งนะครับ ตอนแรกผมก็หาฝั่งนี้ต้องนานนะ มันก็มีแค่บ้านตรงนี้นะครับ ที่เข้าไปแล้วก็ไม่มีอะไรนะ พอเราข้ามกำแพงมานะครับ ก็ให้เรามาด้านซ้ายนะ สังเกตว่าจะมีไททันเกาะตรงนี้นะครับ พอมาเจอตัวนี้ปุ๊บเลี้ยวซ้ายนะครับ แยกนี้ เราจะมีบ้านนี้เข้าได้นะครับ เข้าไปก็หันขวาจะเจอกล่องนะ ก็มาเปิดกันเลย โอ้ นี่นะ มันได้ของมาเพิ่มนะครับ แล้วก็ได้เป็น ส่วนของกุญแจมานะครับ เราก็ส่ง quest ไปเลย แล้วเราก็ warp กลับไปตรงนู้นนะ มันจะใกล้กว่าเราเดินกลับเองนะครับ โอเค ทางใต้ดินเปิดเรียบร้อย ข้างล่างมีกล่องนะครับ แล้วก็มีหนังสือให้กดอ่านด้วยนะ เป็น spoil นะครับ เขาบอกว่าให้ไปดูอนิเมะนะ ว่ามัน peak มากนะครับ โอเค เปิดกล่องก็ได้เหรียญมาเยอะเหมือนกันนะ พวก เหรียญ movement นะครับ แล้วก็เหรียญโทเค็นนะ นี่ โอเค ตอนนี้ quest ของเออร์วินก็หมดเรียบร้อยนะ เหมือนจะได้ ตัว summon มาหรือเปล่า ของ Attack on Titan นะครับ แต่ตอนนี้ผมยังสงสัยอยู่นะว่า quest อีก quest เนี่ยมันอยู่ไหนนะ ก็เดี๋ยวขอลองหาก่อนนะครับ เพราะว่าไอตอนนี้เนี่ยในกระเป๋าผมเนี่ยมันมีชิ้นส่วนไททันเนี่ยเห็นไหม มันจะต้องมีตัวรับ quest แล้วให้ทำแน่ๆเลย ก็เดี๋ยวผมไปหาตัวรับ quest ก่อนนะ โอเคครับ ตอนนี้ก็เจอตัวรับ quest อีกตัวแล้วนะ มันก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ จะเรียกว่าไงดีล่ะ ถ้าจากที่เรา warp มาตรง map นี้นะครับ แล้วก็จะมีไททันเกาะตรงกลางใช่ไหม ให้เราเลี้ยวขวามานะครับ นี่ทางนี้นะ จากไททันเกาะนะครับ แล้วก็ตรงมาเรื่อยก็จะเจอกับตัว NPC ตัวนี้นะ มันเป็นตัว research นะครับ โอเค ก็ให้เราทำ quest กำจัดไททันไปเรื่อยนะ แล้วก็ ผมก็เพิ่งนึกได้นะครับว่ามันจะมีในส่วนของ Ascension 3 ด้วยนะ ใน map นี้ แต่เท่าที่บินบนดูเนี่ยก็ยังไม่เห็นตู้นะ แต่พอมาดูอันนี้เนี่ย มันเป็นไปได้ไหมที่ว่าเราต้องทำ quest ก่อนแล้วมันถึงจะปลด Ascension 3 นะ ก็ยังไงก็เดี๋ยวมารอดูนะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำ quest เสร็จแล้วนะ ก็เดี๋ยวมาส่ง quest กันเลย ต่อไปก็ให้ไปตีไททันเกาะนะครับ ก็ใช้เวลาตีแป๊บหนึ่งนะ เลือดมันก็ เยอะนิดนึง โอเค ต่อไปเขาก็ให้หาชิ้นส่วนนะครับ มีส่วนหัว ส่วนตัว ส่วนขา ส่วนแขนนะครับ อย่างละ 20 แล้วก็หัวกับตัวอย่างละ 10 นะ ซึ่งผมก็มีเยอะแล้วนะ นี่ มีเป็น100 อันเลย ก็ส่งเลยครับ โอเค เราก็จะเสร็จ quest แล้วนะ นี่ ข้างในบ้านนะครับ ก็จะมี Ascension 3 จริงๆด้วยนะ ก็ค่าซื้อเนี่ยอยู่ที่ 100 ทีนะครับ ก็เดี๋ยวเราซื้อไปเลย นี่นะ แล้วตู้นี้ก็จะเป็นตู้ Ascension 3 เลยนะครับ อันนี้เราก็ น่าจะทำได้ตั้งแต่1ถึง3เลยนะ เพราะว่าตู้1กับตู้2มันหายไปแล้วนะครับ ใช่จริงด้วยนะ ทำได้ตั้งแต่ขั้น1ถึงขั้น3นะ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าขั้น3เนี่ย มันใช้ยังไง Ascension 3 เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้แค่ตัว Cosmic นะครับ เพราะอันนี้เขาเขียนว่า Mythical เนี่ย มันสามารถทำได้ถึงแค่ Ascension 2 นะ โอเค ก็ถ้าอยากทำก็ต้องเป็นตัว Cosmic เท่านั้นนะ ซึ่งผมยังไม่มี Cosmic ที่มันเป็น ตัว Godly เลยนะครับ ก็อยากจะทำตัว Godly ให้มันสุดนะ แต่ตอนนี้ก็ยังเปิดหาไม่ได้นะ เดี๋ยวไปเปิดไอ้ที่เหลือกันดีกว่านะครับ มี 7 อันนะ ก็หวังว่าจะได้ตัว Godly นะ อันนี้น่าจะเป็นรีวายนะ ดูจาก เงาแหละ โอเค เป็นรีวายจริงๆนะครับ ซึ่งไม่ได้เป็นตัว Godly นะ เดี๋ยวมาดูอีก 6 อันดีกว่านะครับ ถ้า Godly ออกเนี่ยผมทำเลยนะ แต่มันหายากมากนะครับ ไอ้ Cosmic กับ Godly เนี่ย ผมเล่นมายังไม่ได้นะ แต่คนอื่นเขาได้เอาได้เอาเลยนะ โอเค ตัวธรรมดานะครับ เกลืออีกแล้วนะครับ ก็เหลืออีก 3 อันสุดท้ายแล้วนะ เกลือตามเคยนะครับ 2 อันสุดท้าย โอเค เกลืออีกแล้ว ไปครับ อันสุดท้ายแล้วนะ โอเคครับ เกลือหมดเลยนะ ก็ตามนั้นเลยนะ ถ้าจะทำไงเนี่ย เดี๋ยวผมหาตัว Godly ได้นะครับ ค่อยมาทำนะ ครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้เลยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับที่ลงคลิปช้านะ เพราะว่ามีธุระจริงๆนะครับ ถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรเนี่ยก็รอติดตามได้เลยนะ แต่วันนี้ก็ไปแล้วครับ บ๊ายบาย
Path, not many can say that. I like to play fast, cross me and there's payback. You better pray that I don't see your face at any place that I go. I know you hate that. I've been doing fine.